สวัสดีครับพบกับผมเบียร์ campingtent นะครับวันนี้มา รีวิวนะครับ Hamer นะติดตัว Hard Shell หนึ่งจุดห้า นะครับสี Army Green นะครับตัวนี้ ใช้คานเดิมคานเดิมของตัว Hamer มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ลูกค้าซื้อถาดของ เอ อาร์ บี นะ เอ อาร์ บี ยาวไปข้างหน้าเลย เนี่ยนะครับแล้วก็ซื้อ bracket ตัวนี้มาเพิ่มอีกสี่จุดเพื่อที่จะ รองรับตัวเต็นท์ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัว U ล็อกกับ bracket ตัวนี้นะครับ อ่า bracket ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันแล้วแหละแต่ว่ายึดกับคานตัวนี้ยึดกับคานนะครับ ทำหน้าที่ยึดกับคานตรงนี้ ด้านหน้า ที่แรกจะติดไว้ด้านหน้าแต่ว่าช่วง ช่วงของคานกับตัวนี้มันมันห่างเกินไปแล้วมันให้ตัวได้ คงจะต้องไปสร้างจุดยึด อุ้ยสร้างจุดยึดตัวนี้ใหม่ ตัวนี้นะครับให้มันยึดกับคานตัวนี้ ให้มันให้มันให้ให้มันแข็งแรงกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะเอา ขยับเต็นท์มาข้างหน้า นะ ขยับเต็นท์มาข้างหน้าแล้วก็ เอากล่องตัวนี้ เป็นกล่องของ Iron Man ตัวนี้นะครับใหญ่มากมันเริ่มเลยเมตรกว่า เอาไปวางไว้ข้างบน นะ เดี๋ยวกำลังใส่ bracket อยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่เราวางเต็นท์แล้วก็ยึดเต็นท์ออกมาเป็นไงนะครับ ตอนนี้วางเต็นท์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใช้ตัว bracket ตัว U เป็นตัวยึด ของ bracket ของตัว เอ อาร์ บี อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ก็ แน่นหนาแข็งแรง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกางดู วันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองกางเต็นท์ดู ปลดตัวตีตุ๊กแกสองตัวแล้วก็ตัว safety สองตัว นะครับตัว safety เอาไว้สำหรับในกรณีที่เราใช้งานไปนานๆแล้วตีตุ๊กแกมันเสื่อมสภาพอันนี้ก็ดันขึ้นปกติ อาจจะต้องปีนนิดนึง ครับแล้วก็ปลดตัวสายรั้ง
ฝั่งนี้ดีกว่า
ปลดสายรั้งนะครับ เป็นสายรัดเอวเวลาเราเก็บเนี่ยมันจะได้เก็บง่ายขึ้น จริงๆแล้วเดี๋ยวเอาต้องเอาสีฟ้าไปไว้ด้านหลัง มันจะได้ เวลาที่เราจะปลด มันก็จะง่ายกว่านี้นะครับ อ่าแล้วก็ บันไดมันจะมีตัวล็อกล็อกไว้แล้วก็ปลดล็อกบันได กดล็อกบันไดดึงบันไดให้สุด ยกนิดหนึ่งนะครับ ดึงบันไดให้สุดแล้วก็กดลง ให้มันขนานกับตัว รถด้านข้างนะครับ ให้ใกล้เคียงกับตัวรถด้านข้าง แล้วก็ดึงลงมา มันจะทำให้เราออกแรงไม่เยอะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ดึงลงมาเลย ดึงลงมาให้สุดเลย ดึงมาให้สุดเลย อ่า ครับ แล้วก็ม้วนตัวโปรเทคบันได ตัวนี้เป็นสี Army Green นะครับ เป็นหลังคาแข็งขนาดหนึ่งความกว้าง หนึ่งจุดห้า เอ็ม แล้วก็ความยาวเวลาเรากางแล้วเนี่ย จากด้านหัวมาถึงท้ายเนี่ยอยู่ สองจุดสอง ก็เป็นไซส์ฝรั่งนอนได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มันจะมีตัวตีนตุ๊กแกล็อกไว้ นะ ล็อกตัวโปรเทคบันไดไว้ ข้างบนอยู่ข้างบน เอามือล้วงไปข้างบน อ้าว ตรงนี้ขึ้นมา เอามือล้วงไปข้างบนดิ อ่า แล้วปรับบันได ปรับบันไดให้มันองศามันไม่ลาดแบบนี้นะครับ ปรับจากข้างบน ปรับข้างบนขึ้นไป มันจะปรับได้ทีละครึ่ง อันนี้คือครึ่งขั้นครับ เห็นไหม ปรับ ปรับมันจะไม่เต็ม ถ้าจะให้เต็มก็คือปลดตัวนี้แล้วก็ ดันขึ้นไป อ่า ดันขึ้นไป ถ้ามันชันมากไป อันนี้ได้ไหม ระดับโอเค ระดับให้มัน เขาเรียกว่าองศาของบันไดตัวเนี้ย มันจะมีปรับองศาไว้ให้มันขนานกับพื้น ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเสียบตัวเสาด้านหน้ากันนะครับ เสาค้ำด้านหน้ามีสองต้น เสาทั้งหมด เสาค้ำหน้าต่างมีทั้งหมดหกต้นนะครับ เสียบเสาค้ำข้างหน้าก่อนแล้วค่อยเสียบด้านข้าง ตรงพื้นมันก็จะมีรูอยู่เสียบผ่านผ้าแบบนี้นะครับ เสียบผ่านผ้าไป มันจะมีรูอยู่แล้วก็เสียบผ่านผ้าแบบนี้แล้วก็งัดโค้งขึ้นมา นี่ ให้มุมเฉียงสี่สิบห้าองศาออกมาทางนี้เฉียงออกมาทางนี้สี่สิบห้าองศาแล้วก็เสียบเข้ารูเข้าไป อ่าโอเคแล้วดูฝั่งนี้ ทำเหมือนกันสองฝั่งนะครับ เสียบให้ดังกึกแล้วก็โค้งสี่สิบห้าองศา คว่ำลงโค้งสี่สิบห้าองศาอ่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปเสียบด้านข้างเป็นหน้าต่างสองสองด้านนะครับ ตัวพื้นเนี่ยตอนนี้เรายังปรับเห็นไหมพื้นฝั่งนี้กับฝั่งนี้ปรับไม่ไม่ขนานกันเราก็ต้องเอาบันไดลงอีกนิดนึงเพื่อให้มันขนานกัน อยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะขนานกันแล้วก็จะสวย ส่วน ตีนตุ๊กแกด้านข้างนี้เราก็ ดึงมาปิดเพื่อ กันลมกันฝนกันแมลงที่จะเข้าด้านข้างระหว่างแผ่นสองแผ่น ดึงมาปิดให้สวยงาม ไอตัวล็อกตรงนี้เดี๋ยวเวลาที่เราเก็บครั้งต่อไปเราไม่ต้องล็อกนะครับ ด้านข้างก็จะเหมือนกัน เหมือนจะเหมือนกับด้านหน้านะครับเฉียงขึ้นมาสี่สิบห้าเหมือนกัน เกี่ยวเข้าไปในรูตาไก่ นะครับ ข้างละสองต้นหน้าต่างข้างละสองต้น อ่าโอเคแล้วก็ไปฝั่งด้านหลัง ก็ทำเหมือนกันครับ เช่นเดียวกันตัวปลดล็อกเวลาที่เราเก็บไม้ค้ำหน้าต่างข้างหน้าเราก็ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องล็อกนะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวเชือกรัดเอวเป็นตัว คล้องมันให้มันตึง แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะ สามารถที่จะเสียบหน้าต่างได้เร็วกว่านี้ อันนี้คือ ยังไม่เคยกางเลย อันนี้ครั้งแรก ทางโรงงานเขาจะล็อกมาแบบนี้นะครับ ไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับ เคลือบเงาเป็นเหมือนเคลือบแก้ว ข้อเสียของการเคลือบแก้วก็คือถ้าเราจอดตากแดดนานๆ ปัญหาของมันก็คือมันอาจจะลอกได้นะครับ ถ้าตากแดดเวลาที่เราจอดตากแดดนานๆ แต่ว่าเวลาที่เราขัดเงา ความสวยงามมันก็จะสวย สวยกว่าดำด้านเพราะมันเงามาก เป็นเคลือบแก้วไปเลยในตัวเป็นฟิล์มไปเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวปลด ติดไอ้ข้างๆนี่ ข้างๆนี้หน่อย แต่ดูผ้าข้างในตรงนี้มันหย่อนๆอยู่เนี่ย อาจจะต้องดึงมาทางนี้อีกนิดนึง ดึงลองดูดิว่ามันทำไมมันหย่อน อ่ะอันนี้ก็ปรับนิดปรับปรับนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ช่วงที่เรากางครั้งแรก ให้มันเข้าที่ ครั้งต่อไปก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับนี่มีไฟด้วยข้างนอกมีไฟสองจุดนะครับ นะด้านข้างตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้หนึ่งจุดกลางคืนสว่างนะครับ มองเห็นเลยแหละ อันนี้มันเป็นกลางวันมันก็จะมืดนิดนึง ด้านในก็จะมีสายมาให้ เห็นไหมตัวนี้เป็นสายต่อ นะครับ นี่เห็นไหมข้างในก็จะมีสายไฟนี้จุดหนึ่งจุดนะครับ จุดต่อสายไฟก็จะมีสองจุด จุดที่อยู่ด้านเสา กับจุดที่อยู่ด้านพื้นตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย พวกสายพวกเนี้ยไม่ควรที่จะไว้เสียบไว้แบบนี้นะครับ ห้ามเสียบไว้แบบนี้โดยเด็ดขาดไม่งั้นแล้วมันจะพัง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีตัว ปิดเปิด เวลาเราเสียบ power bank เนี่ยไฟสีฟ้าจะขึ้นแล้วกดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ปุ่ม ลูกศรวน มันจะมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ ก็คือข้างบนติดข้างล่างดับข้างล่างดับข้างบนติดแล้วก็ติดคู่กันแล้วก็บวกลบตัวนี้ อ่าเป็นตัว dimmer นะ ก็สามารถที่จะ dimmer แยกโหมดได้นะครับ โอเค สายมีให้แต่ power bank เนี่ยเราจะต้องซื้อเองนะครับ power bank เป็นที่ชาร์จมือถือทั่วไปนะครับ ด้านในก็เป็นอ่าบุ วี ไอ พี หรูหราสวยงาม นี่ครับ ที่นอน memory foam นะครับ พิเศษนะ นอนแล้วไม่ยุบประกันยาวๆ ถ้ายุบเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับนะ ผมทดลองมาแล้วมากกว่า สามร้อย คืนนะครับ ด้านในตัวซีลตะเข็บ ซีลตะเข็บที่เราเห็นพวกนี้นะครับ ซีลตะเข็บพวกนี้อายุการใช้งานอยู่ประมาณ สอง ปีนะครับ แล้วก็ต้องเอามาซีลที่ผม ผมจะมีเครื่องซีลนะครับ แล้วก็ตัวโช้ค ซีลตะเข็บโช้คและบันได บันไดชุดนี้นะครับ รับประกันจนกว่าตัวผ้าเต็นท์เนี่ยจะเปื่อยนะครับ การดูแลรักษาของผ้าเต็นท์ขึ้นอยู่กับเรานะครับ อายุงานใช้งานผ้าเต็นท์อยู่ประมาณ สิบ ปีนะนี่ครับ ภายในหรูหรากว้างขวาง จริงๆมี สอง ขนาดนะครับ อ่า โทษทีมี สอง ขนาด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มี สอง สีก็คือสี Army Green กับสี Black Blue นะครับ ข้างในจะเป็นโทนของ Dark Room เก้าโมงเช้าก็ยังมืดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ แล้วก็ส่วนด้านบน ด้านบนสามารถเปิดซิปตรงนี้ออก แล้วก็เก็บตัว flysheet ตัวนี้ครับ สามารถขึ้นไปยืนนะครับ เป็นซันรูฟเอาภาษาบ้านๆคือโผล่ขึ้นไปยืนได้เลย ถ่ายรูป ถ่ายอะไรได้หมดนะครับ นี่หน้าต่าง สามารถกางออกด้านข้างได้ ก็จะดูกว้างขวาง ลืมนะครับ ซีลภายในโช้ค แล้วก็บันไดรับประกันจนกว่าผ้าเต็นท์จะเปื่อยนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับ เจ้าแรกนะครับ ที่สามที่การันตี เรื่องของการซีล แล้วก็เจ้าแรกที่มีเครื่องซีลในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยังเป็นเจ้าแรกที่รับประกัน อ่ายาวๆ ทั้งซีลโช้คและบันได และเป็นเจ้าแรกที่นำเข้าเต็นท์ตัวนี้เข้ามาในประเทศไทยนะครับ เป็นตัวแรกนะครับ ในประเทศไทยตอนนี้ก็จะมีหลายเจ้ามากๆที่เอาเข้ามาตามกัน โดยเฉพาะแม้กระทั่งแบรนด์จากออสเตรเลียที่ยังไม่เคยใช้โรงงานนี้ก็ตอนนี้ก็นำเข้ามาแล้วนะครับสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูตอนวิธีการเก็บกันครับผมมาดูตอนการเก็บกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บจากด้านในก่อนก็คือย้อนจากวิธีการกางก็คือเก็บหน้าต่างก่อนอ่ะเก็บหน้าต่างเลยครับ โน้มเข้าหาตัวเองแล้วก็ปลดอ่าแล้วก็ตอนตอนที่เราดึงเสาตัวนี้เข้าไประวังไอ้เสามันไปโดนปลายเสาไปโดนตัวมุ้งของหน้าต่างขาดนะครับ อันนี้ต้องระวังอ่าแล้วก็ดึงออกแล้วก็ปิดเฉพาะแค่มุ้งอย่างเดียวนะครับ ตัวผ้าด้านในกับผ้าด้านนอกไม่ต้องล็อก แต่ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าฝนตกแล้วเปียกแบบเขาเรียกว่าเก็บขณะที่ฝนตกอันนั้นต้องปิดทึบทั้งหมดนะครับสองด้านทำเหมือนกัน ด้านนี้ก็เช่นกันครับ เสาที่เก็บไปแล้ว มันจะมีถุงใส่ให้เราก็ใส่ถุงให้เหมือนเดิมนะครับ อย่าวางอย่าวางโดยที่ไม่ใส่ถุง เพราะว่าเวลาเราเก็บเต็นท์มันอาจจะทำให้ ตัวปลายเสาไปทิ่มเต็นท์ขาดได้นะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่างคือด้านหน้าเวลาเราเก็บเนี่ยด้านหน้ามันจะเก็บยากกว่าด้าน ด้านข้างนิดหนึ่งตรงที่ว่ารูตาไก่มันเล็กเวลาเราเก็บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีวิธีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะสอนกันว่า ถ้าเราดึงรูดเลยมันจะมีปัญหาอะไร เวลาเราดึงเข้าหาตัวให้ฝั่งนี้ย่นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ย่นนะแล้วก็ค่อยๆสะบัด อย่ารูดอย่ารูดออกค่อยๆสะบัดเห็นไหมมันจะหลุดออกเลย ถ้าเรารูดออกเนี่ยตัวที่เป็น เสาตัวนี้ที่มันจะมียางหุ้มอยู่เนี่ยมันจะหลุดนะครับ แล้วพออนาคตเนี่ย มันไม่มียางหุ้มอยู่ มันจะเป็นเหล็กกับผ้ามันจะทำให้ผ้าขาดเห็นไหม เนี่ยเราดึงให้มันย่นแล้วก็ขยับขยับออกได้เลย นะมันจะง่ายครับ อย่ารูดออกโอเค ส่วนผ้าด้านหน้าเนี่ยเราจะปิดทึบเลยนะครับ ด้านด้านด้านที่เป็นด้านหน้า ผ้าด้านในที่ทางขึ้นนะครับ เราจะปิดทึบเลย เสาใส่ถุงให้เรียบร้อย กลางแดดจะร้อนสักนิดนึง ครับผ้าด้านหน้าเดี๋ยวลงมาแล้วผ้าด้านหน้าเนี่ยเราจะปิดทึบ ตรงนี้อ่ะรูดมาปิดทึบเลย มุ้งไม่ต้องปิดก็ได้แต่ปิดเฉพาะผ้าผ้าทึบรูดซิปให้เรียบร้อยครับ อ่ารูดซิปให้เรียบร้อยครับ ปลดตัวโปรเทคบันได คือตัวนี้ปลดตัวโปรเทคบันได จะมีตีนลูกแกรัดอยู่มีด้านบนอันด้านล่างอันอ่ะโปรเทคบันได เก็บให้เรียบร้อย อ่าแล้วก็ปลดด้านข้างด้านข้างที่เรา ปิดกันลมกันแมลงกันอันนี้ไว้นะครับ ปลดให้หมดปลดด้านข้างออกก่อน ครับปลดด้านข้างเวียงสายแล้วก็เวียงสาย วิธีการเก็บด้านข้างก็เก็บเป็นลักษณะนี้นะ อย่าให้มันห้อยลงมานี่ครับแล้วก็เวียงสายมาไว้ตรงกลาง สายสีดำ เวียงสายไว้ตรงกลาง วิธีการเก็บก็ ยกในองศาของบันไดได้เลยแล้วก็จับผ้าไว้นิดนึงเห็นไหม อ่าครับเราก็ดันเข้าไป สายตัวนี้ครับมันจะมันจะไม่ไป พาดลงด้านข้างด้านซ้ายหรือด้านขวาโดยเฉพาะถ้าลมแรงๆนะ แล้วก็ เก็บบันไดอ่าเก็บบันไดหมายถึงว่าปลดล็อกบันไดแล้วก็เก็บให้มันให้มันเหลือสั้นเข้าไปไว้ข้างใน ทีนี้ตอนเก็บเนี่ย มันจะมีพวกผ้าพวกอะไรเนี่ยมันไปซ้อนอยู่ตรงบันไดเราอาจจะต้องยกปีนขึ้นแล้วก็ยกนิดนึง ยกนิดนึง ดูผ้ากัน ตอนนี้ผ้ามันไปดันบันไดอยู่ทำให้เราปลดบันไดเข้าไม่ได้ อ่าเก็บบันไดเสร็จมันจะมีผ้าโพตัวโปรเทคบันได ไม่ต้องล็อกครับไม่ต้องล็อก อ่าเก็บเลยแล้วก็จัดรายละเอียดผ้าให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตัว สายรั้ง รัดเอวเก็บให้เรียบร้อย วันนี้คือสายรั้งเวลาเราเก็บ รัดไปก่อนรัดไปก่อนครับ อ่า ใช้เชือกช่วยรั้งแล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ พอเกี่ยวเสร็จเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดตรงบริเวณตรงผ้าตรงนี้ครับ ไล่ตัวนี้ให้หมด อาจจะต้องปีนนิดนึง เก็บเอาเชือกพาดเป็นแนวนี้นะครับอ่าเอาเชือกพาดให้อยู่แนวนี้ แล้วก็ตัวด้านข้างตรงเนี้ย ให้ดันเก็บขึ้นไปให้หมด ให้มันสวยไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เราหุบฝาขึ้นมาเนี่ยมันจะจะโผล่ออกมาทำสองข้างเหมือนกัน ฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้อาจจะยากสักนิดหนึ่งถ้าให้ดีอาจจะเปิดประตูเปิดประตูชิ้นนี้แล้วถอดรองเท้ายืนขึ้นไป กดตัวนี้นะครับอ่าลองดู เพราะมันอาจจะไม่ถึง โอเค
เปิดท้ายเลยนะ
แล้วก็เอาเชือกออกมา เอาเชือกให้อยู่ด้านบนของตัว อันนี้เชือกดึงฝา เวลาเราจะดึงเนี่ยเราต้องเอาเชือกไว้ข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะมามายืนตรงแถวๆนี้แล้วก็ดึงฝาปีนล้อก็ได้ครับปีนล้อแล้วก็ดึงฝา ปีนล้อแล้วก็ดึงฝา แล้วก็ตบซ้ายขวานิดนึงดึงฝาลงมา ดึงฝาลงมาเลยครับ อ่าแล้วค่อยๆตบซ้ายตบขวา เก็บเชือกเข้าไปก่อน ลมมันแรงมันอาจจะพัดเชือก เดี๋ยวเราจะตบซ้ายตบขวานิดนึงก่อนที่จะมันมันหุบลง จะมีเชือกโผล่ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเก็บเชือกก่อน ไปไว้ข้างบนอ่ะ ตบซ้ายตบขวาแล้วก็ค่อยๆกดลงมาฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เอาดูว่ามันมันเก็บรายละเอียดหมดไหมค่อยๆกดลงมาไล่อากาศออก ลองดูที่ซ้ายฝามันมันมี ผ้าโผล่ออกมาไหมเก็บให้หมด ถ้าเราเก็บไม่หมดตัวชายผ้ามันอาจจะ มันอาจจะเป็นรอยขาดรอยอะไรได้เวลาเรา ไม่ค่อยได้กาง เวลาที่มันมีการสั่นสะเทือน ชายผ้าตัวนี้ฮะ อ่าครับอย่างนี้นะครับเก็บดันเข้าไปอย่างนี้ให้หมดเลย ค่อยๆกดลงมาร้อนนิดนึงแดดแล้วก็รัดตีนตุ๊กแกก่อนเวลาเราดึงเราดึงที่ตีนตุ๊กแกนะครับตัว safety ไม่ต้องดึงดึงพอประมาณให้เสมอกับ ให้ขอบตัวนี้เสมอกับพื้นพอแล้ว อ่าแล้วก็ใส่ตัว safety safety ตัวนี้ก็คือใส่เข้าไปเฉย กดเข้าไปเฉยสองด้าน ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเค มันก็จะเรียบร้อยสวยงาม โอเคครับผม